รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย แลกเงินด้วยบัตรเครดิตกสิกรไทย เที่ยวก่อน จ่ายที่หลัง ไม่มีค่าธรรมเนียม ผ่อนชำระได้จากธนาคารกสิกรไทย
สวัสดีค่ะ เริ่มต้นขึ้นแล้วสำหรับการฝึก Cobra Gold ซึ่งปีนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึง ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ การฝึก Cobra Gold เป็นการฝึกร่วมทางทหารที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยมีกองทัพไทย และกองกำลังสหรัฐอเมริกาภาคพื้นแปซิฟิก ร่วมกันเป็นเจ้าภาพ ปีนี้จัดเป็นปีที่ สามสิบหก แล้ว และมี ยี่สิบเก้า ประเทศเข้าร่วมวันนี้เราจะมาวิเคราะห์ถึงความสำคัญของการฝึก Cobra Gold ต่อความสัมพันธ์ของไทยสหรัฐตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันค่ะ Cobra Gold เป็นการฝึกร่วมทางการทหารระดับพหุภาคีที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีที่ประเทศไทย เริ่มครั้งแรกจากการฝึกทวิภาคีระหว่างประเทศไทยกับสหรัฐอเมริกาเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ต่อมาได้เปลี่ยนเป็นแบบพหุภาคี โดยมีประเทศอื่นๆเข้าร่วมด้วย ในปีนี้มีประเทศเข้าร่วมทั้งสิ้น ยี่สิบเก้า ประเทศ โดยประเทศที่เข้าร่วมการฝึกหลักมี เจ็ด ประเทศ ได้แก่ ไทย สหรัฐ สิงคโปร์ ญี่ปุ่น อินโดนีเซีย เกาหลีใต้ และมาเลเซีย ปีนี้พลเรือเอก Harry b.harris ผู้บัญชาการกองกำลังสหรัฐอเมริกาภาคพื้นแปซิฟิก เดินทางมาร่วมในพิธีเปิดด้วย
The United States is proud to join our partner, the Kingdom of Thailand, in co-hosting Cobra Gold, the crown jewel of our enduring bilateral alliance and a symbol of, Amer- of America's unwavering commitment to the peace and prosperity of both the kingdom and the region.
On behalf of all military personnel from all nations, I am pleased to welcome Admiral Harris, the commander of the U S Pacific Command. The presence of Admiral Harris does not only increase the morale of all U S personnel, but also stress the importance of the Cobra Gold exercise and the strong defense relationship between the U S and all countries in the region.
Folks, our alliance is a big deal. The United States has only five bilateral defense treaty allies in the world, and Thailand is one of them. Nations don't enter Into security treaty alliances lightly. It means that we're in it together for the long haul. The U S alliance with Thailand is a deep and enduring commitment. We look forward to Thailand's reemergence as a flourishing democracy because we need Thailand as a strong and stable ally. We need Thailand to get back to being the regional and global leader that it always has been. We need Thailand's leadership in Asia.
ที่มาที่ไปของ Cobra Gold มีที่มาที่ไปยังไงคะ
ที่มาที่ไปของ Cobra Gold เป็นเพราะว่า สงครามเย็น ตอนนั้นประเทศไทยกับสหรัฐเป็นพันธมิตรอันดับหนึ่งในภูมิภาค ฉะนั้นการซ้อมรบในตอนนั้น Cobra Gold สาเหตุที่ต้องใช้คำว่า Cobra ก็เพราะว่ามันเป็นคำภาษาไทยนะครับ สมัยก่อนเนี่ยคำว่าจงอางศึก งูเห่าอะไรทำนองนี้มันแสดงถึงความกล้าหาญความร่วมมือนะครับ ฉะนั้นไทยสหรัฐเนี่ยสามสิบหก ปีก่อน Cobra Gold เนี่ยจึงเป็นเขาเรียกว่าไฮไลท์ของพันธมิตรไทยสหรัฐ แต่ตอนนี้เนี่ยสามสิบหก ปีไฮไลท์นี้เนี่ยเลยตกต่ำไป ยกเว้นปีนี้นะครับจะมีความสำคัญมากนะครับ แล้วความร่วมมือนี้แตกจากต่างความร่วมมือซ้อมรบที่ไทยมีกับประเทศอื่นๆ คือหนึ่งในด้านของสเกลแล้วเนี่ยใหญ่มาก ประเด็นที่สองเนี่ยนะครับในตอนแรกมันเริ่มเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าความร่วมมือทวิภาคีนะครับระหว่างไทยกับสหรัฐทำไปทำมาเนี่ยกลายเป็นมีหลายๆประเทศเนี่ยเข้ามาตอนนี้ ยี่สิบเก้า ประเทศ ฉะนั้นเนี่ยจะบอกว่าความร่วมมือ Cobra Gold เนี่ย เป็นความฝึกระหว่างไทยสหรัฐไม่ได้อีกต่อไปแล้ว เป็นเขาเรียกว่าพหุภาคีไปแล้ว และนี่คือความสำคัญ ที่ประเทศไทยเนี่ยจำเป็นจะต้องคุยกับสหรัฐว่าสหรัฐเนี่ยได้ใช้ผลประโยชน์จากพันธมิตร ไทยมาก ประเด็นที่สามก็คือว่าในสมัยก่อนเนี่ยเราพูดถึง ภัยจากคอมมิวนิสต์ ตอนนี้ภัยจากคอมมิวนิสต์เนี่ยไม่มีแล้ว ตอนนี้ภัยเนี่ยในรูปแบบใหม่คืออะไร ภัยในรูปแบบใหม่ก็คือกลุ่มการก่อการร้ายหัวรุนแรงนะครับ ประเด็นเรื่องความมั่นคงทางทะเล ประเด็นเรื่องการค้าที่ไม่ยุติธรรม ซึ่งตอนนี้ผูกติดกันไปหมดเลยในนโยบายสหรัฐของประธานาธิบดีทรัมป์นะครับ อันนี้คือประเด็นใหม่แล้วประเด็นเรื่องที่ สุดฮอตในตอนนี้นะครับ ซึ่งทุกคนเนี่ยจะประหลาดใจมากก็คือเรื่องเกี่ยวกับการช่วยเหลือทางด้านมนุษยธรรมที่เกิดจากภัยทางธรรมชาติ และนี่กลายเป็นประเด็นหลักของ Cobra Gold ไปแล้ว ซึ่งตอนนี้เนี่ยต้องยอมรับว่าทหารไทยได้รับการฝึกฝนมาดี เวลาเนปาลเนี่ยมีปัญหาอย่างแผ่นดินไหวเนี่ยประเทศไทย ส่งคนไปช่วยเหลือได้ทันทีนะครับแต่ตอนนี้ต่อไปนี้ Cobra Gold เนี่ยจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบเพื่อให้ไทยได้ประโยชน์สูงสุดตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยไทยไม่ได้ประโยชน์สูงสุดนะอย่าเข้าใจผิดนะครับ Cobra Gold เนี่ย ประโยชน์สูงสุดอยู่ที่สหรัฐสหรัฐมี Cobra Gold เพื่อที่จะฝึกฐานสหรัฐเพื่อที่เขาจะได้ใช้อาวุธของสหรัฐ แล้วเวลาใช้เนี่ยในประเทศอื่นๆประเทศอื่นเขาจะได้รู้วิธีใช้ของสหรัฐ
Cobra Gold มีการฝึกทุกปีเป็นประจำนะคะ มีความสำคัญแล้วก็พิเศษยังไงคะ
ก็ชัดเจนมากสำคัญพิเศษสำหรับสหรัฐเท่านั้นเองสำหรับประเทศไทยเนี่ยพูดตรงๆนะครับเดี๋ยวจะมีคนโกรธก็คือว่าประเทศไทยไม่ได้ให้ความสนใจเราดีแต่ตรงที่ว่าเขามาใช้สถานที่เราเราได้ค่าจ้างเราได้ค่าอาหารเราได้ค่าฝึกโน่นฝึกนี่ส่วนเรียนรู้ทางด้านเทคโนโลยีเนี่ยเราก็ไม่ค่อยสนใจเพราะว่าเจ้าหน้าที่จริงๆแล้วเนี่ยที่มีความเก่งความสามารถเนี่ยเขาไม่อยากไปอยู่ Cobra Gold นะครับถ้าอยู่กับ Cobra Gold เนี่ยไม่ได้อยู่กับเจ้านายนะครับฉะนั้นเดี๋ยวอาจจะเจ้านายไม่ได้สังเกตนี่เรื่องจริงนะครับฉะนั้นเราต้องเอ่อส่งคนไปที่มีความสนใจจริงๆนะครับเพราะว่า Cobra Gold คนที่ได้ประโยชน์ก็คือคนที่มาร่วมนะครับเพราะว่าเวลามี Cobra Gold เนี่ยเรารู้อะไรเรารู้การเรียนรู้ของ Central Command เรารู้คอมพิวเตอร์การใช้ระบบคอมพิวเตอร์อะไรแต่คนที่สนใจประเด็นนี้พูดภาษาอังกฤษเนี่ยหาคนที่พูดภาษาอังกฤษเก่งๆเนี่ยยังหายากเลยจะไปหาคนที่มีความรู้ทางด้าน ไอ ที อะไรเนี่ยทางด้านกองทัพเนี่ยเขาต้องจัดสรรให้ดีนะครับฉะนั้นเวลาเขามาเนี่ยเราต้องรู้เราต้องการอะไร เขาใช้พื้นที่ของเราเดี๋ยวนี้การใช้พื้นที่ฝึกนั้นไม่ใช่เป็นเรื่องง่ายๆนะประเทศอื่นเขาไม่ยอมกันนะฉะนั้นเนี่ยประเด็นนี้ผมคิดว่าทางกองทัพไทยเนี่ยจำเป็นที่จะต้องปรับปรุงเวลามี Cobra Gold ให้แน่ใจว่าเราได้ผลเต็มร้อยไม่ใช่ให้สหรัฐเนี่ยได้คนเดียวฉะนั้นไทยเนี่ยต้องเตรียมพร้อมและปีนี้จะเป็นปีที่สำคัญเพราะว่าเป็นปีของรัฐบาลทรัมป์และทรัมป์เนี่ยมีความคิดทางด้านความร่วมมือทางด้านความมั่นคงกับต่างประเทศต่างจากรัฐบาลโอบามาฉะนั้นความอยู่รอดของไทยขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้ที่ตั้งของไทยการเป็นพันธมิตรเนี่ยตลอดเวลาที่ผ่านที่ผ่านมาเนี่ยเราเป็นพันธมิตรชั้นโบเบคือเขาไม่ให้ความสนใจเลย ให้แต่ความสนใจออสเตรเลียญี่ปุ่นเกาหลีและที่ ช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมาให้กับฟิลิปปินส์ตอนนี้ฟิลิปปินส์กับประธานาธิบดีดูเตเต้จุดยืนของเขาทำให้ประเทศไทยที่เป็นพันธมิตรสวยงามขึ้นทันทีเลยฉะนั้นเราต้องใช้งานนี้ให้เป็น
เมื่อสองปีที่แล้ว สหรัฐมีการลดระดับการฝึก Cobra Gold เนื่องจากเกิดการรัฐประหารในไทย แต่ในปีนี้การฝึก Cobra Gold มีความสำคัญมากขึ้นอีกครั้ง สหรัฐส่งทหารมาร่วม สามพันหกร้อย นาย มากกว่าปีที่แล้วที่ส่งมา สามพันสามร้อย นาย ที่สำคัญคือมีการมาเยือนของพลเรือเอก Harry b.harris ผู้บัญชาการกองกำลังสหรัฐอเมริกา ภาคพื้นแปซิฟิก ซึ่งถือเป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงของสหรัฐอีกด้วย
I, as a military commander, as a Pacific Command commander, I'm committed to peace and stability in the entire Indo-Asia Pacific region. As I mentioned in the speech, the United States has only five bilateral defense treaty partners in the world, treaty allies, and they're all in the Indo-Asia Pacific, and they're all here uh, at Cobra Gold. That's why Cobra Gold is such an important exercise. My first uh, uh, time that I visited Thailand was in nineteen eighty, and I flew uh, out of U-Tapao uh, Air Base. And I've been uh, associated with Thailand since then. Uh, and uh, this has been a great opportunity for me to come to uh, uh, open this exercise, uh, to thank uh, General Surapong for what he's done, to acknowledge and thank Ambassador Davies for what he's done, and really to thank all of the participating uh, uh, exercise, uh, all the exercise participants for what they're doing, because this is about improving uh, our collective, our ability to respond to disaster and crises uh, throughout the region. And it's also, separately, it's an opportunity for me uh, to engage in, in deep and meaningful discussions uh, with uh, the Thai uh, leadership.
What's, uh, what's really great about this from the standpoint of the United States of America is that uh, we were able this year to work out schedules such that our Pacific Commander, Admiral Harris, was able to come here today. His presence here symbolizes our attachment as an ally and friend of Thailand and uh, as a friend to the region. Um, and I think it's uh, symbolic that he has uh, been able to join us here today.
ปีนี้ก็มีประเทศต่างเข้ามาฝึกจำนวนมาก ทุกอย่างก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับ วันนี้ก็ได้รับเกียรติจากผู้บัญชาการกองกำลังสหรัฐภาคพื้นแปซิฟิกนะครับมาร่วมพิธีเปิดด้วย ซึ่งปกติผู้ใหญ่ระดับนี้ก็จะมาสัก สี่ห้า ปีก็จะมาหนหนึ่งนะครับ มาดูว่าการฝึกเป็นอย่างไรบ้าง เพราะว่าในปี สอง ปีข้างหน้าก็จะมีการทบทวนแผน เรามีแผนทุกๆ หก ปีนะครับ ประชุมกันก็เตรียมการปรับแผนว่าควรจะเพิ่มจะลดอะไรบ้างไหมอะไรลักษณะนี้นะครับ
ปีนี้ Cobra Gold เนี่ยจัดใหญ่ แปลว่าทางด้านของสหรัฐนี่เขาไม่ค่อยใส่ใจเลยใช่ไหมคะว่ารัฐบาลของเราเนี่ยเป็นรัฐบาลทหารหรือเปล่า ไม่เหมือนปีที่ผ่านๆมา
โอ้เดี๋ยวนี้เนี่ยรัฐบาลทรัมป์เขาบอกรัฐบาลทหารไทยเนี่ยเป็น alternative regime เข้าใจไหมเป็นทางเลือกเหมือนกับที่ประธานาธิบดีเนี่ยทรัมป์บอกว่าทุกอย่างเป็นทางเลือกหมด ฉะนั้นเนี่ยเขาจะให้ความสำคัญว่าประเทศไทยมีอะไรจะให้ ทรัมป์เนี่ยเขาเป็นนักธุรกิจเวลาเขาหาประเทศตอนนี้ รู้เลยว่าเฮ้ยประเทศไทยเนี่ยฟิลิปปินส์เป็นอย่างนี้ประเทศไทย เป็นพันธมิตรที่เราเนี่ยถูกเพิกเฉยมานานแล้วฉะนั้นต้องให้ความสำคัญให้แฮร์รี่มาเลยเปิดงานแฮร์รี่จะมาประเทศไทยสองปีแล้วนะครับแต่ถูกกระทรวงต่างประเทศเนี่ยไม่ให้มา บอกว่าไม่ได้มีรัฐบาลจากการเลือกตั้งตอนนี้ดูสหรัฐสิมีรัฐบาลจากการเลือกตั้ง มีขบวนการประท้วงไม่ยอมรับเฮ้ยนี่มันประเทศไทยหรือไงนะ
Our relationship is strong. Our relationship for us is vital. Uh, we are um, uh, going to celebrate next year two hundred years of official contact between the United States of America and Thailand, and looking forward to that with great anticipation. Our relationship, I think, is improving. And of course, we've seen Thailand now going through the process of uh, democratic process, getting back to elections. The Prime Minister has made this commitment, and we take him at his word, and we think it's very important that Thailand is moving forward.
จำนวนทหารที่ฝึกใน Cobra Gold ปีนี้เนี่ยก็เยอะด้วยเมื่อเปรียบเทียบกับปีที่ผ่านๆมาอย่างน้อย สอง ปีที่ผ่านมา ตรงนี้สะท้อนให้เห็นอะไรบ้างคะ
เอาสะท้อนให้เห็นว่าสหรัฐเนี่ยให้ความสำคัญแก่ Cobra Gold และปีนี้สำคัญเพราะว่าจะเป็นกิจกรรมแรกที่แสดงให้ เห็นนโยบายของทรัมป์ทางด้านการปกครองทางด้านความมั่นคงของภูมิภาคนี้ฉะนั้นเราต้องใช้ประโยชน์ให้เป็นเราจะต้องทำการบ้านเราจะต้องรู้ว่าเราต้องการอะไรยิ่งตอนนี้ความสัมพันธ์ไทยกับจีนเนี่ยความสัมพันธ์ดีเราจะซื้อเรือดำน้ำเนี่ยพอเจอแฮร์รี่เนี่ยแฮร์รี่ถามบอกซื้อเรือดำน้ำจีนเนี่ยหมายความว่าอะไรพันธมิตรอะไรเนี่ยเหรอถึงไปซื้อเรือดำน้ำจีนไทยก็ต้องมีคำตอบ
ประเด็นด้านความมั่นคงค่ะที่ไทยกับสหรัฐเนี่ยอาจจะมีจุดยืนร่วมกันนี่มีอะไรบ้างคะ
มีสองสามประเด็นก่อนอื่นต้องเข้าใจว่าไทยสหรัฐเนี่ยเป็นพันธมิตรกันการเป็นพันธมิตรกันนี้นะครับในโลกปัจจุบันนี้สำคัญมากนะตอนนี้พันธมิตรใหม่ไม่มีแล้วในโลกนี้และใครเป็นพันธมิตรแล้วเนี่ยเหมือนกับแต่งงานกันแล้วเนี่ยหย่าร้างกันไม่ได้แยกกันอยู่ได้อย่างที่ประเทศไทยเนี่ยแยกกันอยู่กับสหรัฐมาเป็นเวลาหลายปีจนเย็นชืดไปหมดตอนนี้เป็นโอกาสดีนะครับมี Cobra Gold Harris มาแล้วประเทศไทยเนี่ยก็มีความใกล้ชิดกับประเทศอื่นๆตอนนี้กับรัสเซียก็ดีกับญี่ปุ่นก็ดีกับอินเดียก็ดีกับจีนก็ดีนะครับฉะนั้นทำให้มีเขาเรียกว่ามีพลวัตของพันธมิตรขึ้นมาทันทีนะครับฉะนั้นสหรัฐเนี่ยจะต้องให้ความสนใจไทยและไทยเนี่ยจะต้องทำการบ้านว่าตั้งแต่นี้ต่อไปพันธมิตรไทยสหรัฐเนี่ยนะครับควรจะมีอะไรมากกว่านี้ไม่ใช่ในสมัยก่อนสามสิบหกปีแล้วมันชัดเจนมากคือต่อต้านคอมมิวนิสต์ต่อต้านคอมมิวนิสต์ตอนนี้จะไปต่อต้านใครเวียดนามซึ่งเป็นศัตรูอันดับหนึ่งเนี่ยตอนนี้เป็นเพื่อนอันดับหนึ่งของสหรัฐอเมริกาฉะนั้นเนี่ยประเทศไทยจำเป็นที่จะต้องมีการเรียกว่าประเมินพันธมิตรอันนี้และทำให้มันทันสมัยนะครับอาจจะต้องมีรายละเอียดอย่างอื่นเพิ่มเข้ามา งานนี้กองทัพไทยต้องทำการบ้านหนักเลยครับ
การฝึก Cobra Gold ในปีนี้ ถือเป็นความร่วมมือทางการทหารระหว่างไทยกับสหรัฐเป็นครั้งแรก หลังจากที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เข้ารับตำแหน่ง โดยนโยบายของรัฐบาลทรัมป์ต่อเอเชียแปซิฟิกยังไม่ชัดเจนนัก
The administration is very new, not yet in office for a month. Uh, some senior people are in place. You saw that our Secretary of Defense made a very successful trip to North Asia, for instance, and there will be many more in the future. I now have a boss, Rex Tillerson, as Secretary of State, which is terrific. But in our process, uh, it will take a while for us to get other officials in place at various levels. So I would ask everybody to be a little patient with America and American democracy. We've been doing this now for over two centuries, and it, it, it takes a while for us to fill out the ranks of our officials, but you can be certain that uh, when it comes to Thailand, when it comes to Southeast Asia, the United States of America will continue to be uh, very focused on the region, to be reliable as a partner to the region. Why is that? You know the answer. Because this region, these ten nations, these six hundred million people, this is the most dynamic part of not just Asia, but I would say the world. It is in our interest to form collaborative, cooperative, and friendly relations here in Southeast Asia.
ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเขามีนโยบายอะไรที่คิดว่าจะแตกต่างไหมคะด้านความมั่นคงกับประเทศไทย
ทางด้านความมั่นคงต่อประเทศไทยผมคิดว่าจะเพิ่มความกระตือรือร้นเพราะว่ารัฐมนตรีต่างประเทศเนี่ยนายเร็กซ์ ทิลเลอร์สันเนี่ยเคยอยู่ประเทศไทยมาหลายปีตามจริงสร้างชื่อเสียงให้กับตัวเองตอนเป็น ซี อี โอ ของโมบายประเทศไทยฉะนั้นการที่มีคนที่รู้จักประเทศไทยเติบโตในสังคมไทยเป็นใหญ่เป็นโตใน Exxon เนี่ยมีผลดีแล้วก็มีผลเสียถ้าเขาชอบก็ดีแต่ถ้าเขาไม่ชอบเนี่ย มันจะ เป็นเรื่องที่เรียกว่าเขาอาจจะติดอยู่ในความคิดความอ่านเขาว่าประเทศไทยไม่ดีอย่างโน้นอย่างนี้นะครับแต่ตอนนี้ประเทศไทยผมคิดว่าฐานะที่จะเริ่มอะไรใหม่ๆกับรัฐบาลทรัมป์เนี่ยดีมากเพราะว่ารัฐบาลทรัมป์เนี่ยมีความคิดรู้สึกเนี่ยอนุรักษ์นิยมนะครับแล้วก็มองความมั่นคงเป็นหลักและโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าคุณพูดถึงความมั่นคงตอนนี้ไม่ได้ไปปราบปรามคอมมิวนิสต์แล้วแต่ต้องต่อสู้กับคนที่มีหัวรุนแรงฉะนั้นประเทศไทยกับสหรัฐเนี่ยจึงจะต้องร่วมมือกันทางด้านการแลกเปลี่ยนข้อมูลทางด้าน ข่าวกรองและความร่วมมือตอนนี้ความร่วมมือของไทยกับสหรัฐเนี่ยยังสู้กัมพูชาไม่ได้เลย นะครับซึ่งเป็นเรื่องที่ขายหน้ามากนะครับเราเป็นพันธมิตรความร่วมมือต่างๆอะไรกับ สหรัฐกับสิงคโปร์เนี่ยอันดับหนึ่ง ไทยเนี่ยไม่เห็นมีอะไรเลย ฉะนั้นกองทัพไทยต้องทำการบ้านกองทัพไทยจะต้องรู้ว่าหนึ่ง สอง สาม สี่สหรัฐไม่เอามานะไม่ต้องคุยกัน นะครับจีนนะครับ เราจะซื้อเรือดำน้ำเนี่ยบอกไปเลยบอกจะซื้อเรือดำน้ำหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดต้องให้มาก่อนโดยเฉพาะยิ่งทางด้านเทคโนโลยีเรือดำน้ำอเมริกาไม่เคย ตอนนี้เราจะต้อง demand เยอะๆเลยตอนนี้ฐานะเราดีมากหลายคนไม่รู้ บอกเลยว่าหนึ่ง สอง สามไม่ให้ไม่ต้องมาคุยกัน
ในสมัยรัฐบาลของประธานาธิบดีบารักโอบามา สหรัฐมีนโยบาย Pivot to Asia หรือปักหมุดเอเชีย ซึ่งหมายถึงการที่สหรัฐให้ความสำคัญกับภูมิภาคเอเชียมากยิ่งขึ้น แต่เมื่อนายโดนัลด์ทรัมป์ขึ้นมาเป็นประธานาธิบดี เขาได้ชูแนวคิดหลักคือ อเมริกาต้องมาก่อน มากกว่าการมีส่วนร่วมในประชาคมโลก ตอนโอบามาเราก็จะมีนโยบาย Pivot to Asia แล้วตอนนี้เนี่ยยังจะมีไหมคะ นโยบายแบบนี้ให้ความสำคัญกับภูมิภาคเอเชีย
คือทรัมป์จะให้ความสำคัญอาเซียนให้ความสำคัญเอเชียแต่จะไม่ตั้งว่าเป็น pivot หรือตั้งเข็มหมุดนะครับของทรัมป์เนี่ยตั้งโต๊ะเลย เพราะว่าเขาเห็นจีนเนี่ยเป็นประเทศใหญ่ซึ่งสหรัฐเนี่ยจะต้องมาคานนะครับฉะนั้นความสำคัญของอาเซียนเนี่ยจึงอยู่ตรงนี้เพราะว่าอาเซียนเนี่ยเป็นตัวเล่นตัวสำคัญเขาเรียกว่า key player ของ สมรภูมิในภูมิภาคนี้ฉะนั้นเนี่ยทรัมป์จะให้ความสำคัญอาเซียนแต่ความสำคัญนี้จะผ่านกระทรวงต่างประเทศนะครับฉะนั้น เล็กซ์ เนี่ยจะเป็นตัวสะพานเชื่อมกับอาเซียนผมเชื่อว่าจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแต่ รัฐบาลชุดนี้จะไม่ใช้ นะครับคำนิยาม Pivot to Asia หรืออะไรต่างๆซึ่งประธานาธิบดีโอบามาเนี่ยทำได้ดีนะครับแต่มันจะมีสิ่งหนึ่งที่พิสูจน์ว่าทรัมป์เนี่ยให้ความสำคัญอาเซียนหรือเปล่าก็คือว่าจะมาประชุมสุดยอดอาเซียนหรือเปล่าในเดือนพฤศจิกายนที่ Clark Air Base ถ้ามาร่วมเนี่ยสำคัญแต่ถ้าไม่มาร่วมนี่นะฟิลิปปินส์เสียหน้าอาเซียนเสียหน้าแล้วก็อาเซียนก็จะไม่พอใจเพราะว่าอาเซียนเนี่ยถือว่าการมาถ่ายรูปด้วยกันการมาจับมือไขว้แขนกันเนี่ย เป็นการแสดงความรักที่มีต่ออาเซียนและโอบามาทำดีมากถึงแม้พลาดไปครั้งเดียวมาทุกครั้งเลยในแปดปีที่ผ่านมาและพบผู้นำอาเซียนมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของ ประธานาธิบดีสหรัฐ ถึงสิบเอ็ดครั้ง
ที่ว่าไทยเป็นพันธมิตรเก่าแก่ของสหรัฐนะคะ ต่อจากนี้แนวโน้มความสัมพันธ์ของไทยกับสหรัฐจะเป็นยังไงคะ
ตอนนี้เนี่ยสิ่งที่เราได้เนี่ยน้อยเพราะว่าเราไม่มีการประเมินพันธมิตรนะครับเราเป็นหลายคนเนี่ย จะไม่เข้าใจคือไทยสหรัฐเนี่ยเป็นเพื่อนกันมาเนี่ยหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ปีหลังจากที่เราเซ็น Treaty of Amity แต่จริงๆแล้วความสัมพันธ์เราเนี่ยเกินกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ปีประมาณสองร้อยปีเพราะก่อนหน้านี้ก็มีพ่อค้าคนอเมริกันเข้ามาแล้วเราเป็นพันธมิตรตั้งแต่ปีหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่เป็นต้นมาฉะนั้นเนี่ยความสัมพันธ์ของไทยสหรัฐเนี่ยแนบแน่นมากแต่เป็นเพราะผู้นำสหรัฐในช่วงหลังเนี่ยไม่ค่อยเข้าใจ การเปลี่ยนแปลงในการเมืองไทยนะครับแล้วก็ยังใช้ค่านิยมแล้วก็ความคิดที่เขาเรียกว่า stereotype กับสังคมไทยในเหมือนเก่านะแล้วเขาคิดว่าประเทศไทยเนี่ยไม่ต้องไปสนใจมันเพราะสิ่งที่เกิดขึ้นในเมืองไทยในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันจะต้องเริ่มต้นใหม่นะครับซึ่งไม่จริงแล้วประเทศไทยเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปแล้วจะสังเกตเห็นว่าจีนก็ได้ผลประโยชน์ออสเตรเลียในโลกตะวันตกนะครับมาอันดับหนึ่งแล้วยังมีนิวซีแลนด์ซึ่งเขาไม่ได้มีนโยบายแบบสหรัฐสหรัฐนี่คือหยุดเล่นกับประเทศไทยเลยจนกระทั่งมีรัฐบาลเลือกตั้งนะครับซึ่งเป็นนโยบายที่ผมคิดว่าผิดพลาดมากแล้วตอนนี้สหรัฐเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปหมดแล้วฉะนั้นความสัมพันธ์ไทยสหรัฐเนี่ยปีนี้จะมีอะไรใหม่ๆขึ้นมาผมเชื่อว่าหนึ่งเนี่ยจะมีความร่วมมือทางด้านการปราบปรามนะครับ กลุ่มหัวรุนแรงสองเรื่องการค้าจะมีการพูดถึงการค้าเสรีภาพในกรอบใหม่ประเด็นที่สามเนี่ยเรื่อง เกี่ยวกับ immigration ประเทศไทยก็มีปัญหาสหรัฐเนี่ยมีปัญหา สิบเอ็ด ล้านคนประเทศไทยมีเกือบ สิบ ล้านคนแต่คนไม่อยากจะพูดมีพม่า ลาวมีกัมพูชาและมีอีก สามสิบสาม ประเทศที่ชอบแอบเข้ามาประเทศไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่ง พวกฝรั่งทั้งหลายเนี่ยที่เวลาไม่มีงานทำมาชอบมาแอบมาอยู่เมืองไทยนี่ก็เป็นปัญหาเรื่อง immigration และประเทศไทยไม่เคยออกวีซ่าแบนอะไรเลยฉะนั้นสิ่งเหล่านี้นะครับอ้าวแล้วก็เรื่องความมั่นคงทางทะเลจะทำให้ไทยสหรัฐเนี่ยมีพลวัตขึ้นมาทันทีนะครับ ประเด็นก็คือว่าเรามีโรดแมพที่ชัดเจนนะครับเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปเน้นอะไรเราทำตามโรดแมพตอนนี้สหรัฐเนี่ยต้องฉวยโอกาสนี้เพราะว่าในช่วงเก้าเดือนนี้กว่าจะทีมงานของสหรัฐชุดใหม่เข้าไปทำเนี่ยขืนชักช้าเนี่ย ความสัมพันธ์ไทยกับจีนก็จะไปโรดไทยอินเดียก็จะไปเรื่อยๆนี่คือสิ่งที่อเมริกาเขาเข้าใจดี
การให้ความสำคัญต่อการฝึก Cobra Gold ที่มากขึ้นของสหรัฐในปีนี้ นับเป็นสัญญาณที่ดีต่อความสัมพันธ์ไทยกับสหรัฐในด้านความมั่นคง และหวังว่าความสัมพันธ์ไทยสหรัฐในมิติอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นด้านการค้าการลงทุน ศิลปวัฒนธรรมการศึกษาก็จะดีด้วยเช่นกันภายใต้การนำของรัฐบาลโดนัลด์ทรัมป์ค่ะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้าวันนี้สวัสดีค่ะ